ครับสวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด Business Line and Life นะครับ ก็จะมีงานทำบุญร่วมกันทุกปีนะครับ ปีนี้ก็เป็นการทำบุญเพื่อเอาเงินไปสำหรับการปลูกป่านะครับ การปลูกป่าเนี่ยก็จะได้ประโยชน์กับ ทั้งประเทศชาติ ทั้งคนทั้งสัตว์ได้หมดเลยนะฮะเพราะก็เป็นบุญใหญ่นะครับ ในวันนั้นก็จะมี นักนักวิเคราะห์นะครับไปหลายคน ครับส่วนผมเองก็จะไปไปพูดให้ความรู้กับนักลงทุนนะครับ โดยเฉพาะ การลงทุนนะครับแบบใหม่นะฮะคือการจัดพอร์ตการลงทุนนะครับ เพื่อให้นักลงทุนเริ่มเข้าใจนะแล้วก็มีกำไรจากการลงทุนได้นะครับ ก็ไปเจอกัน ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับ สวัสดีครับคุณม่อนครับ
ค่ะ ตลาดหุ้นไทยก็ยืนกลับมาอยู่
ก็ก็ rebound ได้ดีนะฮะ
ค่ะ rebound ที่ แปด จุดนะคะตอนนี้
volume น้อยๆอย่างนี้ก็ ก็ดูดีนะ ถ้า volume มันน้อยเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะกลับมา sideway ได้นะเพราะว่ากฎของเทคนิคนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
การ sideway volume ต้องน้อย
ค่ะ
นะครับ และการที่ เรามีเงินเนี่ยคำว่ามีเงินเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องซื้อหุ้นให้มันขึ้นไปก็ได้นะ
ค่ะ
ใช่ไหม คือมันมีการพูดกันเยอะว่า พี อี ตลาดเนี่ยมันยี่สิบสี่นะอะไรเงี้ย แต่ยี่สิบสี่ถ้าเราไปดูในไส้นะคุณม่อน มันกลุ่มมันมันก็คือปตทสผนะฮะ
ค่ะ
ตัวเดียวที่มันฉุด พี อี ของ อ่าของกลุ่มขอให้ตลาดมันสูงนะฮะคือกลุ่มพลังงานเนี่ย พี อี เนื่องจากกำไรมันไตรมาสนี้มันออกมาไม่ดีนะฮะ มันเลยทำให้ไปดึงฉุด
ค่ะ
พี อี ตลาดให้สูงขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
แต่ พี อี กลุ่มอื่นเขาก็ไม่ได้สูงนะ
ค่ะ
พี อี แบงก์ก็ยังอยู่ที่ต่ำนะ
อืม
ตอนนี้เราก็แค่ดูให้เขา ขายให้หมดนะ ผมฟังหลายๆคนแล้วก็คืออ่ะให้มันขายมาให้หมดแล้วกันถึงสิ้นเดือนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็ค่อยว่ากันนะฮะคือเรามีเงินอยู่แล้วที่จะมาจาก
ค่ะ
แอล ที เอฟ เนี่ยนะ
ค่ะ
สองหมื่นสามหมื่นล้านเนี่ย แต่เวลาเรามีเงินเนี่ย
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องไปซื้อหุ้นให้มันขึ้นนะ
ค่ะ
ถูกไหมครับ
อืม
อย่างนี้ผมว่าดูดีกว่านะ เซ็ตเซ็ตก็ตอนนี้บวกอยู่แปดจุดก็ถ้าถ้านับจริงๆมันก็ไม่ได้บวกนะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะเมื่อเช้ามันเปิดโดดพรวดทีเดียวมาแปดจุด
ค่ะ ค่ะ
ถ้าก็บวกจุดหนึ่งนะ ให้มันเป็นภาพแบบนี้ดีกว่านะฮะ ภาพแบบไซด์เวย์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ คืออย่างน้อยไม่ให้มันเห็นแนวโน้มว่ามันจะขึ้นจะลงนะครับ ถ้าจะขึ้นนะครับ
ค่ะ
จังหวะดีๆไปยืนเหนือหนึ่งสามเก้าศูนย์ นะครับ
ค่ะ
ก็จะเริ่มภาพดูดีขึ้น
อืม
volume อย่ามีนะครับ volume น้อยๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นไปยืน หนึ่งพันสี่ร้อย volume อย่ามีนะครับ volume น้อยๆนะครับ
อืม
แสดงว่าแรงขายเริ่มหมดนะฮะ
ค่ะ
คนขายเนี่ยก็ไม่อยากขายแล้ว
ค่ะ
อย่างเงี้ยขึ้นได้ละ
อืม
นะครับ
ค่ะ ส่วนหุ้นแบงก์ก็ยังตกต่อโดยเฉพาะในส่วนของ K-Bank
คือที่เขาปรับออกมีสองตัวคือ
ตกลง
K-Bank กับ เอส ซี บี
อ๋อ เอส ซี บีบวก
นะครับ ผมคิดว่าเขาวนขายนะ
ค่ะ ค่ะ
คือวันนี้เขาขาย K-Bank พรุ่งนี้เขาอาจจะขาย เอส ซีบี
อ๋อ ตายแล้วช่อนลงไปเลยไหมเนี่ย
อีกวันหนึ่งก็วนไปขายปตท อีกวันวนไปขาย
ค่ะ
Advance อีกวันวนไปขาย ซี พี แอล มีวันบนขายปูนใหญ่
อืม
เพราะว่าไอ้หุ้นใหญ่ๆที่เขาที่ผมพูดถึงเนี่ยคือที่เขาปรับออก
ค่ะ ค่ะ
นะครับเขาก็ถ้าเขาขายไปนี้ไม่ถึงว่าเขาก็ขายเป็นนะ
เออ
คือเขาเลือกขายทีละตัวเพื่อไม่ให้เส้นมันลง
ค่ะ
แสดงว่าเขาขายเอาราคา
อืม
อันนี้อันนี้อันนี้ก็คือน่ากลัว
ค่ะ
คือขายนะฮะแต่ถ้าขายเพื่อดั้มตลาดลงไปแล้วไปซื้อกลับข้างล่างอันนี้เราจะไม่กลัว
ค่ะ
นะครับเหมือนเราเล่นหุ้นอยู่คุณม่อนเล่นกันอยู่อ่ะแล้วพอได้เราเลิกอ่ะไอ้นี่น่ากลัวนะ
อืม ค่ะ
แต่ถ้ามันกลับมาซื้อใหม่อันนี้เราไม่กลัว
อืม
คือเงินเราก็น้อยอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเราต้องต้องรักษาเงินให้ดีตัวที่เราแนะนำไปที่ขึ้นกันมีอยู่ตัวเดียว
ๆค่ะ ค่ะ
เจ ดับเบิลยู ดี นะฮะ
ค่ะ เจดับเบิลยู
เจดับเบิลยู ดีนะฮะเป็นโลจิสติกที่เราพูดถึงนะว่า
เดี๋ยวขอดูนิดหนึ่งค่ะ วันนี้เท่าไหร่ตัวนี้
ยี่ยี่สิบแล้วฮะ
โอ้ยจริงเหรอ
จริงฮะ
อุ้ยตายแล้วตายแล้วขึ้นมาขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่
<laughs> ตายไม่มีหุ้นเลย
แต่อย่าลืมว่าในในเจ็ดตัวที่หุ้นเล็กที่แนะนำมันก็ทำ
เออบางตัวก็ขึ้นนะ
new high ตัวเดียว
บางตัวก็ลงอะไรเงี้ย
มันมัน new high ตัวเดียวนะ
โอ้เจ๋งเนาะ
ตัวอื่นมันก็เป็น sideway นะ
โอ
แต่ก็ยังไม่ได้เสียทรงอะไรมากมายนะฮะ
้ย ไอ้ยะ
อันตัวตัวลงเราก็รอลองซื้อดูนะฮะ
มายี่สิบบาทเลย อ่า อันนี้มันถ้าถ้าคนมีตั้งแต่เมื่อวันนั้นอะแล้วลอยไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะตัวนี้
ก็มันลอยอยู่นะฮะ
ลอยอยู่ข้างบน
ปล่อยมันลอยไป volume ไม่ได้ออกอะไร
อืม
มันก็ลอยไปได้รอรอแท่งแดงอะนะ
ค่ะค่ะ
หุ้นเพื่อนนี้บางทีมันก็เหมือนกับแต่หุ้นเขาเป็นโลจิสติกนะดูดูจากโปรเจกต์ของเขาเนี่ย
ค่ะอ่า
มันค่อนข้างดีนะ
ฮะฮะ
ค่อนข้างมีโอกาสขยายงานได้
เป็น megatrend อีกตัวหนึ่งหุ้น megatrend เทรนของตลาด
อ่าแล้วก็ตามไปดูไว้ตัวหนึ่งเหมือนกันไว้นี่ก็เป็นโลจิสติกนะ
นี่โลจิสติกและอ่า
อ่า อ่าต้องไปดูว่าโลจิสติกอะไรแต่ผมว่ามันมัน
ไว้ อ่า ไว้ foreign
มันบริษัทที่จะดีต่อไปในอนาคตเนี่ยเมื่อเราเป็นเราเราเป็นศูนย์กลางของอาเซียนเนี่ยนะ
ค่ะ
คือโลจิสติกนี่แหละ
ค่ะ อืม
แต่โลจิสติกช่วงเวลาสร้างโครงข่ายต้องใช้เงินเยอะมากนะ
ค่ะ
เพราะนั้นมันก็จะขยายทุนแล้วเงินเงินแล้วเดี๋ยวกำไรมันจะวิ่งมาตามเอง
ค่ะ
น่าสนใจนะ
อืมอืม
แบบนี้รัฐบาลน่าสนับสนุนนะ
ค่ะ ค่ะ ดับเบิลยู เอช เอ ทำไมตกล่ะ ก็โลจิสติกตัวหนึ่ง
เอ่อพี เอส เอ เนี่ยเขาเป็นโลจิสติกแต่เขาไปแบกภาระของนิคมอุตสาหกรรม
ค่ะ
คือเดิมก็ทำโลจิสติกเนี่ยนะเขาไม่ได้ทำนิคมอุตสาหกรรมนะในการลงทุนนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยพอเข้าไปขยายเขารู้สึกเขาจะขยายหลายหลายโครงการนะ
อัมเหมราช อืม ค่ะค่ะ
อ่ามันก็เลยทำให้ให้บริษัทที่ขยายงานแบบก้าวกระโดดนะมันก็เป็นแบบนี้
ค่ะก็ต้องรอจังหวะที่เขา
นะครับเด้อ
confirm ธุรกิจธุรกิจแล้วก็ไป
ใช่ ใช่ใช่
ตอนนี้เขาค่าใช้จ่ายเยอะฮะ
ใช่ตอนนี้มันยังเป็นเขาเรียกงบลงทุนเยอะนะฮะก็ต้องรอให้เขาขายที่อะไรได้เขาก็ไปทำเยอะในหลายๆโปรเจกต์ทำที่ชลบุรีก็ขยายหลายพันไร่นะฮะ
ค่ะค่ะค่ะ อืม ค่ะค่ะ อืม
เป็นนิคมก็เป็นขนาดหนักเป็นเหล็กเป็นอะไรพวกนี้นะฮะ
เหมราช ที่ไปซื้อมา ค่ะ อ่ะ ก็ตลาดก็คงเป็น sideway ลักษณะนี้ไปเรื่อยๆนะคะ
เราเราต้องบอกว่ามันดีมันเหมาะกับเรา
ค่ะ
นะครับเราเราอย่าไป คือการที่ตลาดมันเป็นอย่างนี้มันมันไม่ได้เปิดช่องให้การเก็งกำไรโดยวอลลุ่มเยอะๆตลาดมันจะไม่ช้ำ
อืม ค่ะ
มันก็จะสามารถขึ้นขึ้นไปลงไปแต่มันก็ไม่ไม่ไม่ใช่ทำแบบว่า เฮ้ยเวลาลงแล้วคนกลัวนึกออกไหมฮะเวลาขึ้นมาคนก็กลัวกลัวว่ามันจะลงนะ
ค่ะ ค่ะ
คือไม่ถึงว่าให้มันค่อยๆขึ้นเนี่ย
อื
ไปตามธรรมชาติของ
ม ค่ะ
ของของพื้นฐานด้วยนะฮะ
ค่ะ
ของฟันโฟที่เรามีอยู่น้อยนิดด้วย
อื
<laughs> อะไรทำนองนี้นะ
ม ค่ะ
มันมันก็จะยืนอยู่ได้นะมันพอดูในไส้ในอ่ะ พี อี ยี่สิบสี่แต่มันเกิดจากกลุ่ม กลุ่มพลังงานกลุ่มเดียว ซึ่ง ซึ่งถ้าตัดกลุ่มพลังงานออกเนี่ย พี อี มันก็จะเหลือแค่ สิบสาม สิบสี่ มันไม่ได้แพงอะไร
ค่ะ
นะครับก็ต้องดูรายละเอียดกันนิดนึง
ค่ะ แต่ในกลุ่มของทางด้านรับเหมาแล้วคะ ตัว ซี เค Steak มา <coughs>
วันนี้สเต็กเขาเขาน่าจะประมูลได้งานอ่าทีนี้สิ่งภาพที่มันดีนี่ก็คือว่า
ได้ค่ะสัญญาแรก
มันจะมี การประมูลใหญ่กว่านี้อีกในเดือนหน้า
ค่ะค่ะค่ะ มีต่อเนื่องค่ะ
อ่ามันมันใหญ่กว่านี้เท่าตัวนะมันเป็น สองหมื่นสามพัน ล้านเลย
ค่ะ
อันนี้กลุ่มรับเหมาเนี่ยมันต้องเป็นกลุ่มที่ขึ้นต่อไหมฮะ
ค่ะ
คือไม่ใช่ว่ากลุ่มรับเหมาไม่ขึ้นเนี่ย เฮ้ยยูมีพื้นฐานรองอยู่ข้างหน้าเต็มไปหมดเลยแต่กลุ่มรับเหมาก็ไม่ขึ้นอะไรเงี้ยความเชื่อมั่นมันไม่ได้เกิดไง
ค่ะ ฮะ
คือถ้าจะให้ตลาดหุ้นขึ้นเนี่ยกลุ่มรับเหมาเนี่ยมันต้องขึ้นยกแผงไปเรื่อยๆนะฮะเพราะว่างานประมูลเนี่ยต่อไปนี้อีกปีสองปีเนี่ยนะ
ค่ะ
คือความคิดของคนที่ซื้อหุ้นรับเหมามันจะต้องเปลี่ยนผมไม่ถึงกองทุนรวมนะคุณต้องมั่นใจอะนะมั่นใจว่ามีแสนแสนล้านแล้วบริษัทพวกนี้มันก็ต้องเกลี่ยเฉลี่ยงานกันได้อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
มันก็ต้องซื้อหุ้นพวกนี้ขึ้นไปซื้อซื้อล่วงหน้าขึ้นไปอ่ะไม่ใช่
ค่ะ
ไอ ที ดี ก็อยู่แถวเนี้ยเก้าบาททุบลงมาอีกนะทุบลงมาทำไมใช่ไหมก่อนก่อนจะทุบก็บอกจะไปสิบสองบาทใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
พอคนเข้าไปซื้อเอาทุบลงมาเจ็ดบาทห้าสิบอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
คือต้องซื้อลีดขึ้นไปเลยกลุ่มรับเหมากลุ่มไหนที่มันมีพื้นฐานรับอ่ะนะ ทุ่มเงินซื้อขึ้นไปเลยนะครับความเชื่อมั่นมันจะกลับมาเอง
ค่ะ ฮ่อ อ่ะ
แล้วเดี๋ยวพอกลุ่มรับเหมามันมานะ กลุ่มธนาคารนะเดี๋ยวมันก็จะกลับมา
ค่ะ
พอกลุ่มธนาคารคือกลุ่มกลุ่มพลังงานเนี่ย
ค่ะ
ไปไปหวังอะไรมันไม่ได้เพราะมันเป็นปัจจัยต่างประเทศ
อ่ะ ค่ะ ค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูฟิวเจอร์นะคะ
นะครับ ฟิวเจอร์กรอบก็เป็นแปดแปดแปดนะครับผ่านแปดแปดแปดขึ้นไปก็สัญญาณขึ้นก็จะเริ่มมานะฮะ ถ้าผ่านแปดเก้าหนึ่งเลยก็เป็นคราวนี้ก็ จะ rebound ได้ขึ้นไปได้อีกไกลเหมือนกันนะฮะ
อืม
ไปไป test เก้าร้อยอะไรเงี้ยนะฮะส่วนข้างล่างก็จะเป็นแปดเจ็ดห้านะครับ ก็เป็นกรอบ sideway
อ่ะ
นะครับนิ่งๆอยู่เฉยๆนะครับ
อืม
พรุ่งนี้ย่อลงมาเช้าย่อลงมาแรงๆ long นะฮะเด้งขึ้นไปก็คือ
ค่ะ ค่ะ
short
ค่ะ อ่ะ
เป็นเล่นเล่นไปกรอบเล่นตาม
กรอบ กรอบ
sideway
ค่ะ
เด้ง short ย่อ long นะครับ
ค่ะทองคำค่ะ
ส่วนทองคำก็จะเป็น ทองคำผมดูว่านะครับ ดูนิดหนึ่ง ทองคำ ทองคำแท่งนี้เริ่มเริ่มเริ่มเป็นแท่งเขียวแท่งแรกนะครับ วันนี้นะ indicator ของทองคำเนี่ย oscillator ส่งมาเจ็ดวันแล้วนะครับ อาร์ เอส ไอ กำลังจะม้วนขึ้นนะฮะทองคำแถวนี้ผมสนใจแล้วนะฮะ
ค่ะ
ลงมาเป็น Marubozu doji นะครับ แล้วก็แท่งนี้เป็นแท่งเขียวนะครับ
ค่ะ
ผ่านหนึ่งศูนย์แปดห้านะครับ ก็รอบนี้ถ้าผ่านหนึ่งศูนย์แปดห้าก็ก็เป็น long นะเพราะนั้นจุด long อยู่ที่หนึ่งศูนย์แปดห้านะฮะ
ค่ะ เป็นหน้า long แล้วนะคะ
เป็นหน้า long ฮะคือหน้า long ไม่กลัวนะไหมฮะ
ค่ะ ได้ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะ
ครับ ครับผมครับสวัสดี
ขอบคุณ